คน5ประเภทที่เป็นตัวถ่วงองค์กรประเภทที่1ครับคนทศัศนติลบและพลนพิดในหัวเขามีแต่ความคิดลบๆองค์กรก็ลบสินค้าก็ลบลูกค้าก็ลบเพื่อนร่วมงานก็ไม่ดีแล้วเขาก็เป็นคนท็อกซิกพ่นพิษช่วงแรกเขาจะพ่นพิษอยู่ในกลุ่มที่เขาสนิทกันแต่พ่นไปพ่นมาอาจจะมีแนวร่วมมากขึ้นมากขึ้นจน องค์กรนั้นมีพิษเต็มไปหมดถ้าเราไม่จัดการแต่เนื่นๆกว่าจะรู้ตัวก็สายไปละกลุ่มที่2นะครับคนทํางานไม่เป็นคนทํางานไม่เป็นนี่เป็นกลุ่มที่เราต้องดูหลายชั้นมากคนกลุ่มนี้เนี่ยดูเหมือนขยันยุ่งทั้งวัน แต่ว่ามันไม่มีผลงานไม่มีการพัฒนาตนอะไรทั้งสิ้นเลยซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยรู้ตัวด้วยเขาจะภูมิใจเรื่องที่เขาอยู่ดึกแล้วเขายุ่งมากเกี่ยวข้องกับงานเยอะไปหมดถ้าคนประเภทนี้ได้เป็นหัวหน้างานสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไรลูกน้องถอดใจสิ้นหวังกลุ่มที่3นะครับจอมพิ้วกล่าวโทษและฉาบฉวยเป็นพวกนําเสนอเก่งมันดูข้อมูลจับแพะชนแกะนี่น่าเชื่อไปหมดเหมือนเป็นผู้มีความรู้ ระดับกูรูแต่ว่าพวกนี้เนี่ยไม่แอคชั่นพอแอคชั่นไม่ได้ก็จะกล่าวโทษว่ามีเรื่องนั้นเกิดขึ้นผมก็เลยทําไม่ได้พวกนี้ถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยก็จะพิวไปวันวันมันทําให้คนที่มองเข้ามาที่เขาคลุกคลีอยู่ระดับเดียวกันน่ะเขาจะเห็นก่อนเจ้านายถ้าเจ้านายยังไปโปรดนะพวกระดับเดียวกันก็จะรู้สึกรองยีละ และยี้มาถึงเจ้านายด้วยกลุ่มที่4นะครับลือสีผู้รู้แจ้งไม่เรียนรู้ไม่ปรับปรุงคิดว่าตัวเองมีความรู้เหนือใครแม้ว่าโลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาก็ยังเข้าใจว่าเขาเป็นดัมเบลวันในเรื่องนั้นอยู่ถ้าเรามีคนประเภทนี้อยู่ในองค์กรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นใหมๆ่ๆเสนอแนะอะไรไปหรือแนะนําให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาจะมีเหตุผล เอาหลักฐานความสําเร็จในอดีตมายันกับเราร้อยแเลยถ้าองค์กรมีแต่คนแบบนี้เนี่ยเรากําลังจะเป็นองค์กรที่เป็นเต่าล้านปีละยิ่งถ้าคนประเภทนี้ได้เป็นระดับผู้จัดการนะโอ้โหในฝ่ายงานเขานี่จะแก้ปัญหายากมากเลยแล้วลูกน้องที่หัวทันสมัยมีความรู้ใหม่ๆก็จะไม่ได้ถูกรับฟังคนกลุ่มนี้ก็จะหมดพลังแล้วออกไปจากองค์กรในที่สุดกลุ่มที่5นะครับเห็นแก่ตัวและไม่ซื่อสัตย์คิดถึงแต่ บวกลบคูณหารตั้งแต่เรื่องเวลาละถ้าบริษัทปิดทำการ5โมงเย็นแล้วก็ลูกค้าเข้ามาในเวลา5โมงหนาทีเนี่ยเราจะปฏิเสธทันทีไม่ได้แล้วปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะพวกนี้จะคิดแต่ประโยชน์ณนะปัจจุบันไม่คิดว่าการทำงานมากขึ้นเนี่ยมันคือคุณค่าที่บวกเข้ามาในที่สุดอนาคตก็จะสดใสแล้วการทำทุกอย่างจะต้องเอาประโยชน์จากองค์กรให้ได้มากที่สุด ไม่เคยคิดที่จะเสียสละจากตัวเราเลยรวมถึงกลุ่มที่ไม่ซื่อสัตย์หาทุกช่องในการที่จะได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่องว่างทางการเงินหรือช่องว่างทางเวลานี่ก็เป็นกลุ่มคนที่เป็นตัวถ่วงองค์กรที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วก็บริหารจัดการให้ดี